อุปกรณ์ที่ใช้ถอดเรือนไมล์ Yamaha Tricity นะครับ อุปกรณ์เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้ถ้ารถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อย่างแรกเลยก็จะต้องมีชุดไขควงนะครับผม เป็นชุดดอกไขควงเนาะ เป็นหัวแฉกธรรมดา แล้วก็เป็นชุดหกเหลี่ยมครับ โดยผมจะใช้เป็นสองอย่างคู่กันเนาะ ชุดหกเหลี่ยมจะเป็นดอกเบอร์ห้านะครับ หรือว่าถ้าเป็นตัว L เนี่ยก็จะเป็นตัว L เบอร์ห้าเช่นกัน นะครับ แล้วก็จะมีพวกคีม ต่างๆ ชนิดต่างๆนะครับ แล้วก็ประแจ เบอร์สิบสี่นะครับ ประแจเบอร์แปดนะครับ สองตัว เราไปดูเหตุผลกันว่าทำไมเราถึงต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมพวกนี้ โดยเหตุผลนะครับที่ผมให้เอาตัวเบอร์แปดมานะครับ หรือว่าคีมมาเนี่ยก็คือเพื่อมาจับเอ่อตัวล็อกชุดชิวตรงนี้นะครับ ถ้ารถใครเก่าเนี่ยตัวตัวยางตรงนี้จะเริ่มเสื่อมนะครับ เวลาเราขันเห็นไหมมันจะหมุนตามนะครับ เราต้องเอาเบอร์แปดมาจับหรือว่าถ้าไม่มีเบอร์แปดเนี่ยก็ใช้เป็นชุดคีมในการจับเพื่อที่จะถอดออกได้นะครับ เห็นไหมมันหมุนตาม อย่างแรกเราก็ถอดน็อตชิวออกก่อนสี่จุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ จุดต่อมานะครับผมก็จะเป็นการถอดกระจกทั้งด้านขวาและด้านซ้ายนะครับ โดยเราจะดึงจุกยางขึ้นมานะครับ แล้วใช้ประแจเป็นเบอร์สิบสี่นะครับ หมุนทวนขวานะครับ ถ้าเป็นทางด้านขวา มันก็จะคลายล็อก เราก็เอาเอาตัวล็อกเนี่ยขึ้นมาก่อนให้มันสุดนะครับ แล้วเราก็หมุนกระจกออกไปทางขวา ได้เลย ส่วนด้านซ้ายนะครับเราก็ทำเหมือนกันก็คือดึงจุกยางขึ้นมานะครับผมแล้วก็ ประแจเบอร์สิบสี่หมุนทวนไปทางซ้ายนะครับ มันก็จะปลดล็อกแล้วเราก็ หมุน กระจกออกมาได้เลยนะครับ ทางซ้าย จุดต่อมานะครับผมแล้วก็จะเป็นการถอดชิ้นตัว วี ด้านหน้ารถนะครับผมโดยชิ้นนี้จะมีน็อตหัวแฉกทั้งหมดสองตัวนะครับผม ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ ฝั่งขวาหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายอีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ขันออกได้เลย วิธีการดึงนะครับผมเราก็จะดึงจากปีกทั้งสองฝั่งก่อนนะครับผมโดยเราก็ดึงมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้มันหลุดจากตัวล็อกก่อน ดึงอย่างนี้ งัดขึ้นมาอยู่ประมาณนี้ครับ มันจะมีเหลี่ยมให้งัด มีเหลี่ยมให้ดึงอยู่ จากนั้นเนี่ยตรงนี้สองจุดหนึ่ง สองนะครับสามตรงนี้มันจะเป็นหมุดล็อก แล้วก็ต้องดึงเข้าหาตัวเองนะครับ โดยดึงให้มันเบาๆ จับดึงประมาณนี้ แล้วก็ดึงดึงขึ้นแล้วก็ดึงเข้าหาตัวเองครับ มันจะมันจะดังประมาณนี้เลยนะ ไม่ต้องตกใจ เมื่อสองฝั่งนี้มันหลุดแล้วก็ ดึงตรงกลางออก เป็นประมาณนี้ครับ เห็นไหม หนึ่งจุด สองจุด สามจุดครับ เมื่อเราดึงชุดตัว V ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นน็อตที่ยึดเอ่อตัวฝาครอบที่อยู่กับเรือนไมล์นะครับนะ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ หนึ่งตัวนะครับ สองตัวนะครับ สามตัวนะครับ แล้วก็ตัวที่สี่ครับ ขันออกทวนซ้ายออกได้เลยนะครับ เป็นหัวแฉกเนาะ ถึงคิวของตัว L เบอร์ห้าแล้วนะครับผมแล้วก็จะถอดชุดยึดกระจกสี่ตัวนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่นะครับ แล้วก็หมุนทวนซ้ายออกได้เลยนะครับ เมื่อเราถอดน็อตกระจกสี่ตัวข้างหน้าออกแล้วนะครับ เราอย่าเพิ่งดึงเรือนไมล์ขึ้นนะ ให้เรามาถอดชุดเอ่อข้อแผ่นตัวบนตัวล่างแล้วก็ตัว V ตรงลูกกุญแจก่อนนะครับ ไม่งั้นตอนเราใส่ลงไปตอนเรานำเรือนไมล์เข้ามาประกอบเนี่ย มันจะใส่เรือนไมล์ยากมากนะครับ เผลอๆอาจจะใส่ไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ เรามาถอดอันนี้มันจะง่ายกว่านะครับ โดยตัวชิ้นแรกที่เราจะถอดนะครับ คือตัวนี้ให้เรานะครับ ดึงขึ้นนะครับ สวนทางขึ้นมานะครับ โดยผมจะทำประมาณนี้เนาะ เห็นไหม เพราะมันจะหลุดออกอย่างนี้ครับ โดยตัวล็อกนะครับ มันจะเป็นอยู่ประมาณนี้ เป็นเขี้ยวล็อกปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ดึงส่วนขึ้นมาได้เลย จากนั้นนะครับ ตัวฝาครอบบนกับฝาครอบล่างเนี่ย มันจะมีน็อตทั้งหมด หนึ่ง สอง นะครับ ด้านสามแล้วก็สี่นะครับ แล้วก็ห้าคือจะแอบอยู่ข้างใต้ตรงนี้นะครับ หนึ่งตัวเนาะ จะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ แล้วก็ ทยอยถอดออกให้หมดเลยครับ เป็นหัวแฉกนะครับ ที่ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดล่างเนี่ย เราให้เราเอียงคอมานิดนึงนะครับ เอียงไปทางซ้ายนะครับผม แล้วเราก็เอาไขควงเนี่ยแทงขึ้นไปครับ เพื่อที่จะขันออก ระวังน็อตร่วงด้วยนะครับ น็อตมันก็จะเป็นหัวแฉกอย่างนี้ ตำแหน่งต่อมานะครับ มันจะเป็นคล้ายๆหมุดกิ๊บล็อกนะครับ แต่เราต้องหมุนออกมาก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าบางคันเหมือนกันหรือเปล่าครับ หรือว่าคันนี้แต่งมาก็ถ้าเป็นหัวแฉกก็หมุนออกได้ตามปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นหมุดตัวเนี้ย ถ้าเราขันปกติเนี่ย หมุนทางซ้ายออกนะครับ บางคันเนี่ยถ้ามันเสียเนี่ยมันจะไม่ออกนะครับ ให้เราเนี่ย ให้เรานะครับ เอาไขควงจิ๋วๆเนี่ย จิ้มเข้ามาแทง แทงตรงหัวตรงเนี้ยครับ ปุ๊บแล้วเราก็ดันช่วยมันดันออกนิดนึง แล้วเราก็ขัน ขันตามครับ มัน เอ่อ ตัว ตัวหมุดล็อกนี้มันก็จะออกมานะครับ พอมันออกมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็ ดึงออกได้เลยครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราถอดครบหมดแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถแยกมันออกจากกันได้นะครับโดยเราก็ จับตัวบนตัวล่างนะครับแล้วก็ดันแยกออกมาประมาณนี้มันจะเป็นตัวล็อกอย่างง่ายนะครับตัวล็อกง่ายๆเลย ตัวล็อกบนมันก็จะเป็นเขี้ยวล็อก ประมาณนี้ครับแล้วตัวล่างมันก็จะเป็นเขี้ยวอยู่ประมาณนี้ นะครับอย่างนี้เลยอันนี้ถอดง่ายนะครับ จากนั้นก็ถึงคิวของตัวเรือนไมล์นะครับเราก็ดึงออกไปแนวระนาบนี้นะครับ มันจะมีตัวหมุดลูกยางอยู่นะครับให้เราดันอย่างนี้ดันดันดันนะครับปุ๊บมันจะหลุดออกแต่อย่าเพิ่งกระชากออกนะครับมันจะมีปลั๊กอยู่ ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดนะครับผมให้เราเนี่ย นำมือนะครับ ดึงลูกยางออกก่อนนะครับ ดึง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 ลูกยางออก ปุ๊บเมื่อเราดึงออกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปลดปลั๊กออกได้เลยนะครับโดยตัวปลั๊กเนี่ยมันจะเป็นเขี้ยว โอ้ครับ โดยตัวปลั๊กครับมันจะเป็นเขี้ยวอยู่อย่างนี้ ให้เรานะครับนำมือเข้ามากด ตัวนี้ครับตัวเขี้ยวแล้วก็ดึงลงครับ มันก็จะหลุดออกนะครับ ตัวปลั๊กจะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้จะเป็นจุดให้สังเกตนะครับสังเกตไหมว่าทำไมเราต้องดึงส่วนขึ้นนะครับมันจะมีหมุดลูกยางที่เสียบกับเรือนไมล์อยู่นะครับจะมีทั้งหมดสองตัวเนาะเดี๋ยวผมจะสอนทริคในการใส่เรือนไมล์เข้าไปนะครับ โดยทริคในการใส่เรือนไมล์นะครับผมก็เราก็นำเข้าตามปกตินะครับให้มันตรงตามสรีระของมันเนาะ โอเคจากนั้นนะครับเราก็เสียบปลั๊กก่อนนะครับโดยเราก็ย่นลูกยางลงมาเพื่อให้ปลั๊กให้ปลั๊กมันสามารถเสียบได้นะจับอยู่ประมาณนี้เราก็เสียบปลั๊กเข้าไปก่อนนะครับ มันจะดังนะครับเสียงดังแป๊กแล้วก็คุมยางกันน้ำให้เรียบร้อยนะครับให้มันสนิท พอคุมเสร็จแล้วเนี่ย เราจะ เล็งอยู่ประมาณนี้ครับ ใส่ ใส่ให้หัวเนี่ย ให้หัวตรงนี้มันเชิดขึ้นนะครับ มันเชิดขึ้นอยู่อย่างนี้ นะครับอยู่อย่างนี้แล้วให้กดชิดเข้าไปอย่างนี้ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ ตบลงนะครับ มันจะลงพอดีนะครับถ้า ใส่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 ไปเนี่ยแล้วใส่ไม่เข้าเนี่ยก็ต้องทำตามอย่างนี้นะครับไม่งั้นตัวลูกยางเนี่ยมันจะเป็นบูทอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะไม่ไม่ลงครับถ้าถ้ามันลงเรือนไมล์จะลงลงไปอย่างนี้เลยแต่ถ้าบูทมันไม่ลงเนี่ยมันจะมาชนอยู่ตรงขอบของบูทนะครับตรงนี้เลย